จะปลูกสะระแหน่ด้วยการปักชำกิ่ง ใส่ใบไม้สดหรือใบไม้แห้ง หรือกาบมะพร้าวสับ เพื่อให้ระบายน้ำและป้องกันดินไหลออก ดินที่ใช้ปลูกจะเป็นดินเก่า ซึ่งนำไปตากแดดแล้วประมาณ สามสี่ แดด แล้วก็นำมาปลูกสะระแหน่ใช้ไม้ตะเกียบจิ้มให้เป็นรูแล้วก็นำสะระแหน่จิ้มลงไปตรงรอยรูที่เราจิ้มไม้ตะเกียบไว้รดน้ำวันละหนึ่งครั้งจะเช้าหรือบ่ายก็ได้นำกระถางสะระแหน่ไปวางไว้ในร่มจนกว่าสะระแหน่จะแตกยอดออกมาสะระแหน่เริ่มแตกยอดออกมาแล้วค่ะ ถ้าแตกยอดออกมาลักษณะนี้ควรที่จะตั้งไว้ในร่มก่อน หรือเอาวางไว้บริเวณที่มีแสงแดดรำไร การวางกระถางผักควรมีกระถางพี่เลี้ยง กระถางพี่เลี้ยงเป็นอย่างไร เห็นสะระแหน่กระถางนี้ไหมคะ จะวางไว้บนกระถางมังกรอีกทีหนึ่ง เพื่อความชุ่มชื่นที่อยู่ใต้ดิน เพื่อความชุ่มชื่นของกระถาง ผักสะระแหน่ของเราก็จะงามยิ่งขึ้นค่ะสำหรับการดูแลสะระแหน่ก็รดด้วยน้ำหมักปลาทะเลเจ็ดวันต่อครั้ง อัตราส่วนการใช้ สอง ช้อนโต๊ะต่อน้ำ ห้า ลิตร และรดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง สาม วันต่อครั้ง อัตราส่วนการใช้ สอง ช้อนโต๊ะต่อน้ำ ห้า ลิตร รดแบบนี้ไปเรื่อยๆสลับกันนะคะ ก็จะทำให้สะระแหน่ของเรางาม ยอดสวยเจริญเติบโตให้เราเก็บกินได้เรื่อยๆและถ้าป้องกันเชื้อราก็รดด้วยจุลินทรีย์หน่อกล้วย อัตราส่วนการใช้ หนึ่ง ช้อนโต๊ะต่อน้ำ ห้า ลิตร รดทุกๆ สิบ วันก็ได้ ไม่ต้องรดบ่อย ถ้ามีหนอนหรือแมลงมารบกวนก็ฉีดพ่นด้วยน้ำหมักสมุนไพรไล่ศัตรูพืช ฉีดพ่นทุกๆ สาม วันจนกว่าศัตรูพืชจะหนีไปค่ะ สะระแหน่เป็นผักที่ไม่ชอบแดดจัด ควรที่จะตั้งกระถางไว้บริเวณที่มีแสงแดดรำไรหรือบริเวณที่มีแสงแดดครึ่งวัน สะระแหน่ที่ปลูกก็เก็บกินหลายครั้งแล้วนะคะนี่รอยเก็บกินนี่ รอยเด็ดยอดกิน นี่ค่ะ แล้วเราเก็บกินเนี่ยเราก็เด็ดยอดนี้เลย ยิ่งเด็ดยิ่งดีนะคะเขาจะได้เป็นทรงพุ่ม ถ้าดินในกระถางสะระแหน่ยุบเราก็ผสมดินเติมให้ดินที่ผสมก็จะมีดินร่วนหนึ่งส่วนแกลบหนึ่งส่วนขุยมะพร้าวหนึ่งส่วนปุ๋ยหมักจากเศษอาหารหนึ่งส่วนถ้าไม่มีปุ๋ยหมักจากเศษอาหารนะคะก็ใช้ปุ๋ยคอกแทนได้ผสมคลุกเคล้ากันแล้วก็มาเติมให้สะระแหน่ เวลาเราไปกินแหนมเนืองเขาก็จะให้ สะระแหน่กิ่งโตๆมาเราก็มา ปลูกด้วยการปักชำเนี่ย เดี๋ยวก็งามนะคะอันนี้ในกระถางเล็กกระถางห้านิ้วค่ะ สำหรับตัวนี้ ปักชำในกระถางสี่นิ้วนะคะเล็กๆก็เติมดินเหมือนกันค่ะ เติมดินให้ เวลาที่ใช้เศษอาหารไปทำปุ๋ยหมักนะคะเราก็มีผลพลอยได้เดี๋ยวน้ำหวาน <laughs> น้ำหวานไปอยู่กับพี่ทองหยอดก็โอ้ยน้ำหวานน้ำหวานหนู หนูไม่เอาลูก <laughs> เอาเอาถอยก่อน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  ถอยก่อนไม่เอาไม่เอายาย ดูสิเนี่ย ทำไมล่ะโอ้ยมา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  อ่ะกอดกอดอ่ะกอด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 แน่นๆหนูจะได้ไม่มากวนยายกอดแน่นๆกอดแน่นๆกอดแน่นๆอืมอืมอืมไปไปไป ทำไมล่ะลูกเนี่ยไปหาพี่ทองหยอดไปอ่ะพี่ทองหยอดมาเล่นกับน้องน้ำหวานหน่อยเร็ว <laughs> ไปไปเดี๋ยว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 ก่อนลูกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนหนูเป็นไรลูกหนูเป็นไรอืมอืมจะให้ยายกอดเนี่ยอืมหนูหนูนกนกนก นกหนูไปไปไปคุมนกไป จะเอาอะไรหนูจะเอาอะไรลูกหนูจะเอาอะไร โอ้ยนี่โดนผักยายนี่ อ่ะอ่ะลงลงลงเดี๋ยวตีตีตีดีไหมหืตีเปี้ยๆดีไหมถอยถอยหื ถอยถอยถอยไหมนี่นี่หืหืถอยไหมยายตีเปี้ยๆเลยนี่ หื นอน นอนนอนลงนั่งลงนิ่งๆอืม อ่ะ อ่ะ เวลาที่เรานำเศษอาหารมาทำปุ๋ยหมักนะคะ ก็จะได้ประโยชน์อยู่สองอย่างหนึ่งเราก็ได้ปุ๋ยมาบำรุงผักของเราบำรุงต้นไม้ของเราแล้วก็ ในเศษอาหารน่ะอย่างสมมุติเรากินส้มตำใช่ไหมคะก็จะมีส่วนประกอบของพริกเมล็ดพริกก็จะอยู่ในส้มตำแล้วก็เมล็ดมะเขือเทศก็จะอยู่ในส้มตำ แล้วพอเรามา เรา พอเราหมัก เศษอาหารประมาณสองเดือนเป็นปุ๋ยแล้วเราก็มาบำรุงผักผลไม้ของเรานะคะพอบำรุงผักผลไม้ของเรา เมล็ดพริกกับ เมล็ดมะเขือเทศก็จะอยู่ในปุ๋ยหมัก แล้วพอเรานำมาบำรุงใช่ไหมคะ เมล็ดพริกก็จะงอกขึ้นมานี่เห็นไหมคะ มะเขือเทศก็จะงอกขึ้นมาเช่นกันค่ะงอกขึ้นมาทุกสัปดาห์เลยก็จะไม่ค่อยได้เพาะเมล็ดพริกนะคะก็จะนำต้นกล้าพริกต้นนี้ไปปลูกเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะ ค่ะนี่ต้นกล้าพริกที่อยู่ในกระถางผัก กาดเขียวน้อยอันนี้ผักกาดเขียวน้อยนะคะ นี่ต้นกล้าพริกเดี๋ยวก็จะย้ายต้นกล้าพริกนี้ไปปลูกค่ะ และนี่ก็จะเป็นต้นกล้ามะเขือเทศนะคะต้นเล็กๆเนี่ย เกิดกับกระถางผักเคลค่ะ และนี่ก็จะเป็นต้นกล้ามะเขือเทศเหมือนกันค่ะเนี่ย เกิดกับกระถางกะหล่ำปลีค่ะ เห็นไหมคะเดี๋ยวโตกว่านี้อีกสักหน่อยก็จะย้ายไปปลูกเหมือนกันค่ะ จะให้ดูผักปลังกระถางนี้นะคะ งามมากๆนี่ดูยอดสิคะเนี่ยแล้วดูใบค่ะ เนี่ย เท่ากับสองฝ่ามือของแม่มะลิซ้อนเลยนะคะเนี่ยใบ ใหญ่มาก ยอดก็อวบมากนะคะเนี่ย เดี๋ยวก็จะเก็บไปกินกับน้ำพริกค่ะไปลวกกินกับน้ำพริกนี่ อวบมากยอด แล้วก็จะปลูกใส่กระถางมังกรค่ะกระถางมังกรก็จะนำกระถางกระหล่ำปี มาตั้งบนกระถางมังกรอีกทีนึงนี่กระถางมังกรกระถางใหญ่แล้วเวลาปลูกผักปลังนะคะอันนี้แม่มะลิซ้อนมาเสียบกิ่งใหม่ เนี่ยก็จะปลูกชิดๆกระถางแบบเนี้ย เราก็จะใช้ประโยชน์จากกระถางได้ ได้คุ้มค่านะคะ เป็นการประหยัดพื้นที่ ลองไปทำดูนะคะ เนี่ยเราวางกระถางซ้อนกระถางหรือจะเป็นผักชนิดอื่นก็ได้ เนี่ยปลูกลงกระถางมังกร แต่แม่มะลิซ้อนชอบวางกระถางซ้อนกระถางนะคะ เพื่อให้กระหล่ำปีเนี่ยงามเต็มที่หัวใหญ่หัวโตนะคะ เนี่ยเวลาเราปลูก ผักปลังแล้วก็ปลูกชิดๆนี่ เวลาเขาต่อยอดออกมาเขาไม่ไม่เข้าไปกลางกระถางอยู่แล้วเนี่ยเขาก็จะเป็นหาเลื้อย ไปตรงนู้นตรงนี้นะคะ เนี่ยอันนี้ก็ ชิดกระถาง แล้ว เลื้อยขึ้นรั้วค่ะ เนี่ยอันนี้รั้วบ้านเนี่ยเขาก็จะเลื้อยขึ้นรั้วเขาจะไม่เลื้อยมากลางกระถางนะคะกระหล่ำปีก็อยู่กลางกระถางไป วิธีปลูกผักพื้นที่น้อยค่ะ ขวัญลูก ขวัญ ขวัญลูก ขวัญ ขวัญลูก ทำไมหนูมานอนหนุนหลังเท้ายายล่ะ ฮะ อืม สบายไหมลูก สุดท้ายนี้ก็ขอฝากสินค้าของร้านแม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์ด้วยนะคะ มีน้ำหมักปลาทะเลสูตรเข้มข้นบำรุงพืชผักผลไม้ทุกชนิดให้โตเร็ว จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเร่งโตลำต้นแข็งแรง จุลินทรีย์หน่อกล้วย ป้องกันเชื้อราฟื้นฟูสภาพดิน น้ำหมักสมุนไพรไล่ศัตรูพืช นอกจากนี้ยังมีต้นพันธุ์มะตูมแขกต้นพันธุ์ผักหวานบ้าน ต้นพันธุ์ ยอ แล้วก็ ผักวอเตอร์เคสผักเป็ดญี่ปุ่น หน่อกุ้ยช่ายโบราณ หน่อกุ้ยช่ายโบราณเนี่ยปลูกครั้งเดียวเก็บกินได้เป็นสิบสิบปี ปลูกครั้งเดียวเก็บกินได้ตลอดชีวิตเลยค่ะ ถ้าเราดูแลดีๆ และยังมีผักพื้นบ้านต่างๆอีกมากมายมากกว่า สามสิบ ชนิด เดี๋ยวแม่มะลิซ้อนจะให้รายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อน หากคิดว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดติดตามกดกระดิ่ง กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้แม่มะลิซ้อนด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ